บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้างวดใหม่วันไหนกดเป็นเงินสดได้หรือไม่เช็คเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้างวดใหม่วันไหน กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ พร้อมเปิดไทม์ไลน์เงินบัตรคนจนรอบใหม่ เดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะคะ ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 เห็นชอบและอนุมัติการเพิ่มวงเงินสนับสนุน มาตรการลดภาระค่าครองชีพและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด-19 โดยโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ระยะที่ 3 ได้เพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 เพิ่มเติมอีกจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะคะ กรมบัญชีกลางจึงขอชี้แจงเกี่ยวกับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม ดังนี้นะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ วงเงินซื้อสินค้า 700 กับ 800 บาทต่อเดือน เป็นวงเงินเดิม 200-300 บาท และวงเงินจากการเพิ่มกำลังซื้อสินค้า 500 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วยค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้าขสมก. MRT BTS และ ARL 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ทุกวันที่ 18 ของเดือนสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไป เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเองนะคะ ทุกวันที่ 22 ของเดือนสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 นอกจากนี้ยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องในไตรมาสที่ 4 ของปี พ.ศ. 2564 นะคะ จากการเพิ่มการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการมีรายได้จากการขายสินค้าและบริการมากขึ้น ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมบัญชีกลาง โทร 02-270-6400 ในเวลาราชการนะคะ